วันนี้ก็เหมือนวันอื่นๆ ที่ตอนเย็น ต้องตักข้าวให้เธอหนึ่งจาน น้ำให้เธอหนึ่งแก้ว วันนี้ เป็นลาบหมู และ ผัดกบ ที่เธอชอบ ซื้อมาจากหนองเบนและซื้อจากหนองเบนเมื่อเย็น ตักเสร็จเราสองคน นั่ง กินด้วยกัน ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน แต่ ตักให้เธอทุกวันคิดว่าเธอคง รับรู้ได้ เสร็จแล้ว ก็มาเรียกเธอที่ ตรงนี้ รูปที่ติดอยู่ที่เสา กินจ๋ากินข้าว และขึ้นบันได ไปเรียกเธอที่รูป แต่ดีจมูกเธอทุกครั้งที่เดินผ่านรูป กินจ๋ากินข้าวแล้ว ทุกเย็นจะต้องตักข้าวให้เธอ และน้ำหนึ่งแก้ว แล้วเรียกเธอที่ลูกเพื่อให้เธอมากินข้าว เธออยู่ตรงไหนฉันไม่รู้ แต่ฉันคิดถึงเธอ รูปเธออยู่ใกล้ๆฉัน